เทลงไปลูก วันนี้เรามาช่วยเหลือชีวิตสัตว์ครับที่ใต้สะพานข้ามลาวนะครับ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ อ่าเรากำลังปล่อยครับนะเทลงไปลูก เทลงไปเลยอ่าอ่าเทลงไปก่อนครับ เรามาช่วยด้วยยูทูบเบอร์เก้านาคราช นะครับยูทูบเบอร์นะครับ ตอนนี้เราจะปล่อยชีวิตสัตว์นะครับ เอาเทลงไปลูกอ่ะหนูส้มอธิษฐาน อธิษฐานเทลงไป ขอให้อายุมั่นยืนยาวนานให้เองปลอด เออเฮ้ย เอาโอ้ยมันรอดได้เปล่าวะตัวนั้น เออเอาไปแล้วแต่ เอาทางนู้นนะทางนู้น โอเค <laughs> อ่ะปล่อยครับพี่ปล่อยลงไป เออ เออเอาไปตามกรรม ตัวไหนอยู่ ไม่เป็นไร แล้วแต่ไม่ตายหรอก นี่ก็ปล่อยไปเอาไปหน่อยโดยทีมงานเก้านาคราชยูทูบเบอร์นะครับ โดยหนุ่มเสกสรรนะครับพี่น้องกำลังปล่อยครับนี่ นะครับนะเรามาช่วยเหลือชีวิตสัตว์หน้าเขียงเลยครับ เออนี่ปล่อยไปครับ วันนี้ประมาณสามสิบสี่สิบตัว อ่าหมดหรือยังจ้า เอออ้าวนะครับ พี่น้องนะครับ ช่วยโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ เราร่วมกันปล่อยชีวิตสัตว์ ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะครับ ขอให้เขาไปรอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข <coughs> เออมาช่วยเหลือพวกเองแล้วเองก็ไปนะรอดปลอดภัยลูกเอ้ย อยู่ที่ใต้สะพานข้าม ลาวครับเนี่ยหนองคายข้ามลาวนะครับพี่น้องครับโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ